สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ติดตามแอดนะคะ คนมีฝันวันนี้แอดอยู่ที่ศาลปู่องค์ดำส่วนช่างจรวดค่ะ ตอนนี้ปู่องค์ดำนะคะ ย้ายที่ใหม่แล้ว เอฟ ซี มาอยู่ข้างๆฐานนี้นะคะ เอฟ ซี ไปดูกันนะคะ ศาลปู่องค์ดำตอนนี้ เอฟ ซี แอดมีข่าวดีจะมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ช่างจรวดบอกว่าได้ไปหาเลขเด็ดมาฝาก เอฟ ซี ซองนี้นะคะ เอฟ ซี มีตัวเลขฝาก เอฟ ซี ฉลองปีใหม่ สอง มกราคม หกแปด นะคะ มาเจาะเลขเด็ดกัน เอฟ ซี งวดนี้เขาบอกว่าให้มาแม่นมาก งวดที่ผ่านมา ห้าหก งวดติด เรามาลุ้นกันนะคะ ซองนี้ยังไม่เปิดนะ เอฟ ซี ยังไม่เปิดนะคะ ร่ำรวย อย่าเจ็บ อย่าจน สุขภาพ แข็งแรงตลอดปี ตลอดไป นี่คือคำอวยพร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตอนนี้ช่างจรวดอยู่กับแอดแล้ว เราไปหาช่างจรวดกันนะคะ
ครับ เป็นเลขที่เขาฝากมา เป็นซองละล้านนะ
เป็นเลขสองล้าน
เป็นเป็นเลขซองหนึ่งล้าน
อืม
เป็นที่เพื่อนบ้านเขาเขาสายเล่นเลขอะ
ครับ
แต่เป็นล้านกีบ
เป็นล้านกีบ
ล้านกีบถ้าเป็นเงินไทยประมาณสองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นห้าพันบาท
ครับ
แต่
ที่ว่าถูกนี่คือติดต่อกันมาเลยไม่มีหยุด
ติดต่อกันมาตั้งแต่เมษาแต่ผมก็ เราก็ยังไม่เชื่อเนาะแต่เห็นก็ถูกถูกมาแล้วพอเขามาเขาก็ใส่ทองใส่หยองกันมา เราก็ว่าใส่ก็ถูกจริงมั้งแต่เราก็เขาก็เล่นกันเฉพาะกลุ่มนะ
ครับ
งวดแล้วเขาก็เขาก็ให้หนึ่งสองมากับอะไรนี่เจ็ดสามหก ผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบ
เกือบแตกแน่
ให้เจ็ดสามหกมางวดที่แล้ว
อืม
อือฮึ
ก็ได้บนได้ล่างนี่
แต่บนในล่างเขาก็ถูกกัน
ครับ
เขาว่าถูกตั้งแต่เมษาปีที่แล้วอะศักราชใหม่อะไรนะ เขาก็ถูกเขาก็ซื้อกันเฉพาะกลุ่มเป็นเลขที่ เอามาจากครูบาอาจารย์ในถ้ำอะไรนี่แหละ
ครับ
ครับ
ครูบาอาจารย์เขียนให้
ครับครูบาอาจารย์เขียนให้
แล้วก็ ใส่ซองมาให้
ใส่ซองให้แล้วตอนนี้เขาก็ทยอยกันรวมๆกันไปเอามา
อ่า
ครับ
รวมกลุ่มไปซื้อ
รวมกลุ่มไปเอามาซื้อ
ไปไปไม่ใช่ไปเอาเงินไปถวาย
ไว้ถวายท่านแล้วเอามา
ถวายท่าน ท่านก็ให้ซองนี้มา
ครับ ผมบอกว่าผมยังไม่มีตังค์ถูกก็ถูกได้น้อยก็เลยฝากเขาไปนิดหน่อยว่าตามกำลังทรัพย์ที่เรามี
ครับ ครับ
ครับเพิ่งได้มาสดๆก็เขียนว่าแอดจะมาหา ก็เลยว่ามาวันนี้ก่อนเที่ยงผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยเอามาเลยว่าขอแบ่งหน่อยไม่มีตังค์ถวายพระอาจารย์ไป เลขที่เราเอามานี่แหละว่าอย่างนี้
ซองที่มานี้ที่มามาจากไหนคะ
มาจากเพื่อนบ้าน
มาจากเพื่อนบ้าน
ครับ ที่เขาทำงานไปกลับไปกลับทุกเดือน
โอ้ไกล
ครับเขาก็เขาก็ถูกเรื่อยแต่ว่า คือ ก็ซื้อตามกำลังเนาะ ตามที่มีแต่บางคนเขาซื้อเยอะเขาก็ถูกเยอะแต่ว่าเขาถูกมาตั้งแต่เมษาเนี่ย
ครับ
น่าจะหลายงวดแล้ว
เขาถูกมาตลอดตั้งแต่เมษาสงกรานต์เนาะ
มันคละเคล้าเออมันมีถูก บนมั่งล่างมั่งคละเคล้ากันมา
อืมแต่มันมีเข้าตลอดบางทีก็บนล่าง
ครับ ครับ
บางวันก็บางงวดก็
ครับ
บนอย่างเดียวบางงวดก็ล่างอย่างเดียว
ครับ ครับ คือคือเลขนี้รู้จักกันเพราะว่าผมเคยไปประเทศเพื่อนบ้านบ่อย
อืม
ที่ไปแจกเสื้อผ้านะไปทางช่องเม็ก
ครับ
ผมตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันได้ยินว่าสองล้านล้านผมยังตกใจเลยเพราะผมไม่มีตังค์หรอกว่าล้านกีบเออล้านกีบถ้าที่เป็นเงินไทยอยู่ประมาณนั้นแหละแต่ถ้าร่วมกันเออมันก็พอได้อยู่
อืม
ครับ
ร่วมกันกับหลายคนเนาะ
ครับ ถ้าได้ยินสองล้านล้านยังผวาเลย
เคยได้สามตัวไหมคะ
หรือว่าหรือว่าถูกเป็นล้านอะไรนะ
เคยได้สามตัวไหมคะ
เขาก็ถูกสามตัวกันด้วยนะ
โอ้
ครับก็คือคือคือก็มีอาจจะ
สองละล้านกีบ
งวดนี้สองตัวงวดนั้น สามตัวโต๊ดสลับคือมัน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 ก็มีถูกละเคล้ากันไปนะแต่ก็ถือว่าถูกทุกงวด แต่ว่าพอได้ยินว่าซองละล้านเราก็ผมก็ผมก็ไม่ไม่กล้าที่จะไป เอามาเนาะแต่เอองวดนี้เป็นปีใหม่ ก็จะใช้งบด้วยเขาจะจ้างหนังจ้างอะไรมาลงนี้ด้วยก็เลยลองลองเสี่ยงดู
อืม
ครับยังไม่ได้เปิดสดๆร้อนๆนี่
ค่ะ
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมานี่
ตามก้นแอดมาเลย
ยังไม่กล้าเปิดด้วยนี่
อือดูนะคะดู เอฟ ซี นะคะ
นี่สองละล้าน
ซองละล้านเลย
ซองละล้าน
ล้านนี้จาก มันเป็นปากช่องเลยปากเซฟแต่มันจะเป็น ถ้าถ้าประเทศไทยเราก็คือปากช่อง
ดูด้านหลัง เอฟ ซี ยังไม่ได้แกะนะคะ
ไม่แกะ
ยังไม่แกะซองละล้าน
ครับ
ยังไม่แกะเลย
เขาเขียนว่าอะไรบ้างนะ
ลุ้นพร้อมกันนะคะ เอ
อืม
โหร่ำรวย
ฟซี
ขอให้ร่ำรวย
ครับ
ค่ะลุ้นพร้อมกันนะคะ
เดี๋ยวรุ่นพร้อมกันนะว่าได้เลขอะไรจะตรงกับใจ
อืม
แอดคนมีฝันแอดร้อยซับหรือเปล่านี่
อืม
ตรงใจหรือเปล่าอ่ะ
ผมเปิดนะ
อืม
ลุ้นพร้อมกันนะคะเอฟ
คุณ
ซี
เปิดยังไงเนาะนี่ไม่กล้าเปิด
เปิดตรงนั้นแหละค่ะพี่รอยที่เขาปิดอ่ะ
นี่นะ
ไม่ใช่ค่ะตรงที่รอยปิดอ่ะ
ไหน
คุณว่าอะไรผนึกนะ
นี่นี่นี่
อ๋อสาธุ
สาธุ
ถูถูกด้วย
นะคะ เอฟ ซี งวดนี้ก็ถือว่างวดแรกที่เรามาติดตามเลขสองกัน
อืมเลขสองกัน โอ้
เพราะว่าเขาถูกมาตั้งแต่เดือนเมษา
เมษาปีที่แล้ว คือก็ถูกคละเคล้าคละเคล้ามา
ปีที่แล้ว ไม่ใช่ปีนี้ใช่ไหม
เมษาที่ผ่านมาเนาะ
เออเปอร์เซ็นต์เออเมษาที่ผ่านมามันปีที่แล้ว
เมษาปีนี้
เมษาที่ผ่านมานะคิงมันหลายงวดแล้วว่า เจ็ดแปดงวดอ่ะมันน่าจะเมษาปีนี้เนาะ
อืมเมษาปีนี้เมษา
นับเดียว หนึ่งเมษา เออน่าจะใช่อ่ะมันมาตรงแต่เมษา
พฤษภา
ไม่เออผมผมผมสองมกราผมก็ย้อนไปว่าปีที่แล้ว ที่มัน
ก็เจ็ดเจ็ดงวด
เจ็ดไหม
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนสิบสี่งวด
เจ็ดเดือนค่ะ
สิบสิบสามสิบสี่งวดแหละ
สี่เจ็ดสิบสามสิบสี่งวดแหละเนาะ
เดือนละสองงวด
แปลว่าไม่เคยพลาดเลยเหรอคะ
อืม แต่ว่าไม่เคยพลาดนะ
โอ้โห
แต่ผมก็ คือ ได้ยินว่าสองล้านหนึ่งผมก็จะจะจะถอยถอย
<laughs>
ผมไม่มีตังค์ไปถวายแล้ว
ตอนนี้นะคะ
แต่ว่าเขารวมรวมกันซื้อซื้อสอง
ร้อยซับแล้วก็ คนมีฝันนะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเอสเปิดซอง
อืมยัง
ให้เอฟซี
อ่ะ
ได้เห็นกัน
ซองสดๆ
จะจะ
จะจะสดๆเลยนะคะสดๆร้อนๆวันนี้
เลยเนาะเปิดสดสด สดสด
นะคะ ลุ้น
จะได้เงินจะได้เงินล้านเหมือนนี้หรือเปล่า
ใคร ใครมีอยู่ในใจอ้าว
อืม
เดี๋ยวเด้อ
อ่ะลุ้นมาตัวหนึ่งก่อนนะ ลุ้นมาตัวหนึ่งก่อนนะ
ไหนน้อย ไม่มาอย่างนี้นี่
อือฮะ
ไปเอามาสดๆนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมานี่
ไปรับมา รับมาเปิดสด
โอ
อ๋อ้มาแล้ว
นะคะ เอฟ ซีเขียนได้สวยมาก
ๆมา
อืม
เลข
นี่ได้เพิ่งเปิดด้วยนี่ ถูกมาถ้านับมาสิบสี่งวดป่ะใช่ไหม
สิบสี่งวดสิบสามสิบสี่งวดแหละ
มีเลขซอง
เป็นเลขทอง
ครับ ซองละล้าน
สองล้าน
สองสี่สอง
สองสี่สอง
เก้าสองห้า
สองสี่สองเก้าสองห้า
เก้าสอง
ครับ
เก้าสองสองศูนย์
สามศูนย์
สามศูนย์
แปดเจ็ดแล้วก็แปดหก
หก
โอ้เอฟ
อืม
ซี เลขน้องนาวินเลย
อืม
จริงป่ะ
จริงค่ะ
ไอ้วินเลขอะไร
น้องนาวินแปดเจ็ดแปดหก
แปดเจ็ดแปดหก
เอ้า
แปดเจ็ดแปดหก
อืม
แคปหน้าจอไว้
เออเนาะ
เอฟ ซีแคปหน้าจอ
แคปหน้าจอ
จะไว้
ไว้ซองละล้านนะ
ไว้เลย
ซอง
คะ
ซอง
ละล้าน
เอฟซี
ละล้านเขาถูกมาตลอด
ล้านกีบ
ล้านกีบ
เนาะสิบสี่งวดติดเรียง
ถูกไหมไม่เคยพลาดเลยนะคะ
ไม่เคยพลาดสิบสี่สิบห้างวด
ก็
อืม
เอ่อช่างจรวดนะคะไปติดตามมา
ติดตามมาให้ให้ เอฟ ซี โดยเฉพาะนี่
ไม่อยากถูกคนเดียวด้วยนะ
ใช่มาแบ่งปันกัน
อืม
แบ่งปันนะคะ
มาแบ่งปัน
ครับ
ก็ มา
ถ้าถ้าใครได้แล้ว
เปิดซองให้เห็นสดๆเลย
อืม
ครับ
มาเปิดซองให้แล้วก็ถ้าใครได้แล้วก็ร่วม
เอ๊ะที่เขาเน้น
เนี่ยเน้นหรือเปล่านี่
กันกันเนาะ
อะไรอ่ะแบบนั้นเขาเน้นไหม
เน้น ใช่ไหม เน้นถ้าอย่างนี้คือเน้น
เลขแปดใช่ไหมเขาเน้นไหม
แปดเจ็ดเน้น กับสองห้าน่าจะเน้น
ขีดเส้นใต้เนาะ
ขีดเส้นใต้ก็คือว่าขีดเส้นใต้เอาไว้
อาจ ขีดเส้นใต้เอาไว้อาจจะเน้น
อืม
เน้นครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเน้นเพราะว่าเพิ่งได้ครั้งแรกไม่เคย ไม่เคยไปเอามา
สามศูนย์
อืม
ไม่เคยไปเอามา
แปดเจ็ดแปดหก
ครับก็พูดไปอะไรว่าตั้งแต่งวดที่แล้วแหละผมไม่ได้ไปเอา
เอฟ ซี รู้สึกว่าจะไม่พ้นพุทธศักราชใหม่หกแปดแปดหก เนาะ
อืม
อืม
แปดเจ็ดนะคะก็มีสองตัวของเลขน้องนาวินแปดเจ็ดกับแปดหกที่ได้มา
ครับ หกแปดเจ็ด อ๋อใส่ว่าเลขนี้มีมีสิทธิ์จะมาในที่คะแนนไว้อันนี้ก็เผื่อ ท่านชอบเลขนี้เนาะ
ครับ
อือฮึ
เลขสามตัวอันนี้สองตัวมีชุด
เนี่ย สองตัวสองสองตัวสี่ชุด
สองตัวมีสี่ชุด
สามตัวมี สองชุด แต่ว่าเลขนี้มันน่าสนใจนะถ้าผมชอบนะ
ค่ะ
ผมชอบสองห้า
สองห้า
กับกับแปดหก
แปดหก
แปดหกแปดเจ็ดเนี้ยนะผมชอบนะ
ค่ะ
เพราะมีเลข
เลขสวยอยู่เนาะ
อยู่
อือฮึ
ถ้าเนี้ยถ้าชอบ เออมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
ค่ะอ่ะ
เนาะ นอก
นะคะงวดนี้สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สอง เจ็ด เออหก
ปี
เลข
สิบแปด
ใหม่เนาะ
เด่นก็คือแปดหก
แปดหก
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดหกแปดเจ็ด
สามศูนย์เก้าสองนี่คือสองตัว
ถ้าสองสองตัว
สองสี่สองเก้าสองห้า
ครับ
พุทธศักราชใหม่จะมีลุ้นหรือเปล่านะ
จวด พุทธศักราชใหม่จะมีลุ้นเปล่านี่ซองยังใหม่
ซองยังใหม่
โอ้คน
มา
เพิ่งแกะ
นี้เลขโอ้เลขกลับเนาะ
มันมัน
มาฝาก เอฟ ซี วันนี้นะคะช่างจรวด
มัน